เรื่องนี้มันมีความท้าทายในการจัดการนะครับ เพราะแม้กระทั่งครูหลายคนก็ไม่ยอมเปิดเผยตัวแล้วก็ให้ข้อมูลกับผู้บังคับบัญชา เพราะกังวลว่าเดี๋ยวตัวเองแล้วก็โรงเรียนจะกระทบไปด้วยครับ จึงเลือกให้ข้อมูลผ่านสื่อแทน คุณไพฑูรย์ นุรพันธ์ได้ไปคุยกับเด็กนักเรียนแล้วก็คุณครูหลายคนในจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็พบว่าจริงๆปัญหานี้ทุกฝ่ายต้องร่วมกันแก้ไข ไม่ใช่ปล่อยให้ครูต้องแบกความรับผิดชอบเอาไว้เพียงคนเดียวครับ
เรื่องมีพวกน้ำกระท่อมด้วยนะครับว่าบางคนก็ทางน้ำกระท่อมแล้วก็กัญชาก็เยอะครับบางคนก็อย่างที่บอกว่าไม่ได้นอนบางเรียนก็เรียนไม่ได้ ก็ไม่ได้เรียน ไม่เข้าเรียนบ้างบางคนก็ไปดูดบุหรี่ครับผมก็อยู่ห้องไม่ได้ทำอะไรนะครับบางทีก็ไปกับเพื่อนบางทีก็เห็นเพื่อนแล้วก็ออกมาแค่นั้น
เรารู้สึกว่ามันเป็นปกติหรือเริ่มว่ามันกังวลสิ่งที่เกิด
ก็คือแย่แย่ครับ เพราะว่าบางคนเพื่อนแบบจากที่เคยตั้งใจเรียนเรียนเก่งบางคนก็ไม่ได้เคยเข้าเรียนเลยติดมากครับกลางคืนก็ไม่นอน
นักเรียนชายคนนี้บอกกับทีมข่าวจับตารอบทิศว่า เมื่อกัญชาและกระท่อมไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมาย และหาซื้อได้ง่ายทั้งในชุมชน และสั่งซื้อออนไลน์ เด็กนักเรียนจึงเข้าถึงได้ง่าย แต่การลองสูบกัญชาหรือดื่มน้ำต้มใบกระท่อมสำหรับบางคนก็เป็นจุดเริ่มต้น เพื่อก้าวไปใช้สารเสพติดชนิดอื่นๆ
น้ำมาสองถุงได้กูไว้รวมกันอ่ะ
น้ำถุงนะ
เอ้ามากูไว้สองถุงกูบอกว่ากูไว้รวมมาสองถุงกูว่าฝังทีเดียวเลยอะไรมึงไงมึงบอกกูมัดรวมกันแล้วสองถุงน่ะมัดรวมกันเลยนะไม่ใช่นะถุงนึง150ถุงนึงใส่เลยเต็มเลย
คุณโทรมาบอกเองว่ายาอยู่ตรงไหนนะผมเจอยาแล้วผมจับคุณร่วมแจ้งข้อหานะเธอต้องจับไหม เดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวไปแจ้งสิทธิ์ในชั้นจับ
ฝ่ายปกครองสระแก้วได้รับแจ้งมาว่าบ้านหลังนี้มักจะมีวัยรุ่นมามั่วสุมกันบ่อยเหลือเกินก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบดูเจอเจ้าของบ้าน แต่ระหว่างนั้นไอ้คนที่ส่งยาเสพติดมันโทรมาหาเจ้าของบ้านพอดีค่ะตำรวจก็เลยให้เปิดลำโพงฟังไปพร้อมกันเลยว่าเอายาเสพติดไปซ่อนไว้ที่ไหนพาไปจุดที่มีการฝังดินเอาไว้เลย และให้เขาขุดให้ดูด้วย สุดท้ายเจอของกลางยาเสพติดจริง ๆ ค่ะ ทางฝั่งคนชื่อโต๊ดก็ซัดทอดไปว่าก็อย่างที่พี่ได้ยินเมื่อกี้แหละครับไอ้ยาเสพติดเนี่ยมันเป็นของคนชื่อดาว มันเอามาส่งให้อีกทีนึง ทีนี้นายดาวคนที่อยู่ปลายสายในโทรศัพท์เมื่อกี้ไม่รู้ยังไง อาจจะคุยโทรศัพท์กันแล้วเห็นโต๊ดพูดไม่รู้เรื่อง ซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนที่ชื่อพัดเข้ามาหาบ้านของนายโต๊ดค่ะ มาเก็บเงินค่ายาเสพติดเหมือนมาให้เจ้าหน้าที่จับถึงที่เลย แต่พอเห็นฝ่ายปกครองอยู่กันเต็มบ้านอยู่ๆวิ่งหนีแต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ตามไปรวบตัวได้ในที่สุดค่ะ
คุณโทรมาบอกเองว่ายาอยู่คุณโทรมาบอกเองว่ายาอยู่ตรงไหนนะผมเจอยาแล้วผมจับคุณร่วมแจ้งข้อหานะครับจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งโดยไว้เพื่อจำหน่ายโดยไว้เพื่อการค้านะครับเคยโดนจับไหม
เคยครับ
เดี๋ยวไปว่ากันเดี๋ยวไปแจ้งสิทธิ์ในชั้นจับ
รูปภาพของเด็กนักเรียนไปดูรูปกันไหมฮะเป็นรูปภาพของเด็กนักเรียนล้อมวงกันคุณล้อมวงกันคล้ายกับมั่วสุมเสพยาเสพติด
หรอ
เนี่ยฮะ
ชุดนักเรียนด้วยอ่ะ
แล้วก็โพสต์ข้อความระบุพิกัดสถานที่มั่วสุมระบุข้อความไว้แบบนี้ครับเด็กนักเรียนมั่วสุมกันทั้ง ก่อนเข้าเรียนและหลังเลิกเรียนที่พิกัดคืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีท่ารถสังขละบุรีติดกับร้านชานมไปดูกันได้ครับเห็นจนชินตาเห็นจนเจนตาหลังการโพสต์ได้รับความสนใจจากชาวโซเชียลเป็นอย่างมากเลยนะคุณนะ
เนี่ยแต่มันมีความคืบหน้าเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยทางตำรวจสภ.เมืองกาญจนบุรีก็นำกำลังไปตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้คือคนแถวนั้นเขาก็จะรู้แหละว่าอยู่ตรงไหนพอไปถึงเนี่ยก็ไปเจอกลุ่มนักเรียนค่ะ
ครับแต่ไม่ใช่กลุ่มนักเรียนที่เสพใช่ไหมไม่ใช่กลุ่มนักเรียนในภาพนะ
ทีนี้ ใช่ เขาก็เลยต้องตรวจเลยนี่ตรวจค้นกระเป๋าดูซิไอ้หนูเอ้ยมีอะไรที่มันผิดกฎหมายไหมคุณผู้ชมว่าเจอไหมพอเขาตรวจดูปรากฏว่าไม่เจอค่ะแต่ทีนี้พื้นที่โดยรอบเนี่ยเจอพวกอุปกรณ์การเสพต่างๆแล้วเด็กๆพวกนี้ก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่ของพวกผมอ่ะ
ครับ ครับ ใช่เพราะเมื่อเช้านี่เองฮะ 17:30 เนี่ยคนที่นำกำลังไปตรวจคือใครรู้ไหมฮะทางผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีเองเลยนะผู้การจังหวัดนะพลตำรวจตรีไพโรจน์คุ้มภัยนะครับก็สั่งให้ทางผู้กำกับการสภ.เมืองกาญจนบุรีตรวจสอบเรื่องนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้โอ้โหตำรวจในเมืองกาญนะระดมกำลังเลยในการลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณที่มีการโพสต์ในโซเชียลก็คือนี่พิกัดก็คือท่ารถสังขบุรีใช่ไหมติดกับร้านชานมใช่ไหม
ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่การแนะนำแนวทางการป้องกันภัย จากสารเสพติดสู่นักเรียนของโรงเรียนห้วยว่าวิทยาคม นำโดยนายสุขุม ทินรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยว่าวิทยาคม รักษาการโรงเรียนพงพิโย2และโรงเรียนหินห่าว คุรุประชาสรรค์ รูปแบบการดำเนินกิจกรรม การสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในเด็กและเยาวชนในสถานศึกษา เน้นมาตรการที่เหมาะสมกับช่วงวัยและเป็นระบบต่อเนื่อง ตั้งแต่ระดับชั้นประถมวัยถึงมัธยมศึกษา ภายใต้กรอบการดำเนินงานป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา 5 ด้าน การดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา 5 ด้าน 1. ด้านการสร้างภูมิคุ้มกัน 2. ด้านการค้นหา 3. ด้านการรักษา 4. ด้านการเฝ้าระวัง 5 ด้านการบริหารจัดการ ด้านการสร้างภูมิคุ้มกัน พัฒนาส่งเสริมทักษะที่จำเป็นต่างๆ เพื่อปลูกฝังหล่อหลอมให้เด็กสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปลอดภัย จากยาเสพติดเช่นทักษะสมองทักษะชีวิตทักษะสังคมและอื่นๆ โดยผ่านการอบรมเลี้ยงดูการส่งเสริมพัฒนาการเรียนรู้ ผ่านการเรียนการสอนตั้งแต่ประถมวัยถึงมัธยมศึกษา รวมถึงการสร้างจิตสำนึกที่ดีควบคู่การมีคุณธรรมจริยธรรม 2. ด้านการค้นหา สำรวจค้นหาคัดกรองโดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การสังเกตซักถามและอื่นๆ และแบ่งกลุ่มเพื่อหามาตรการป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดที่เหมาะสมได้แก่กลุ่มทั่วไป กลุ่มเสี่ยง กลุ่มใช้ยาเสพติด
3. ด้านการรักษา ให้โอกาสเมื่อเด็กพลั้งพลาดเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือมีแนวโน้มเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดโดยการปรับความคิด พฤติกรรมสร้างค่านิยมใหม่ดูแลช่วยเหลือ ติดตามอย่างใกล้ชิดระหว่างครูผู้ปกครองและนักเรียน ทั้งนี้สถานศึกษาจะต้องเปิดโอกาสให้เด็กได้เรียนต่อตามปกติ 1. กลุ่มเสี่ยงปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกลุ่มเสี่ยง การให้คำปรึกษาติดตามเยี่ยมบ้าน และอื่นๆ 2 กลุ่มใช้ยาเสพติดกรณีค้นพบในสถานศึกษา โดยการทำจิตสังคมบำบัดในสถานศึกษาร่วมมือกันอย่างใกล้ชิด ระหว่างครูผู้ปกครองเจ้าหน้าที่สาธารณสุข 4 ด้านการเฝ้าระวัง สอดส่องเฝ้าระวังเป็นหูเป็นตาร่วมมือกันระหว่าง ครูนักเรียนผู้ปกครองชุมชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีกิจกรรมที่เข้ามาหนุนเสริมเช่นลูกเสือต้านภัยยาเสพติด 1 ตำรวจ 1 โรงเรียน การจัดระเบียบสังคมรอบสถานศึกษา 5 ด้านการบริหารจัดการ การพัฒนาบุคลากรการขับเคลื่อนกลไกคณะกรรมการ คณะทำงานที่เกี่ยวข้องการจัดทำแผนงานงบประมาณและอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา นอกจากนี้สถานศึกษาต้องส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์ช่วงปิดภาคเรียน เช่นการจัดพื้นที่แหล่งเรียนรู้การจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์กิจกรรมเสริมทักษะต่างๆ กิจกรรมตามความสนใจของผู้เรียนหรือกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาในมิติต่างๆและอื่นๆ โดยอาจเป็นกิจกรรมที่สถานศึกษาดำเนินการเองหรือเป็นกิจกรรมที่หน่วยงานต่างๆ ได้มีการจัดสนับสนุนให้กับนักเรียนในแต่ละพื้นที่ ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดโอกาสที่เด็กและเยาวชนจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด อบายมุขหรือแหล่งมั่วสุมต่างๆ